บิ๊กจ๊ะเอ่ยถึงสีชมพูค่ะ
ครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมสีชมพู ผู้รักษาประตูหมายเลข สิบแปด พฤกษ์ธีรนันท์ แบ็คขวาหมายเลข ยี่สิบ เด่นคุณ งามเนตร เซนเตอร์ฮาฟหมายเลข สามสิบสาม ดาราพระเอกจากการตระการตาวิชาล อาทิตยา ซิงห์ เลขคนหมายเลข สิบสาม ปั้นจันทร์ปรมา แบ็กซ้ายหมายเลข สิบห้า พลนวัฒน์ ขยับขึ้นมาในแดนกลางครับ หมายเลข สิบเก้า เจมส์จิรายุ หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด เจมส์มา หมายเลข เจ็ด เคนภูภูมิ กัปตันทีม หมายเลข สิบ เกรทวรินทร์ และคู่หน้าคู่พิฆาตของทีมสีชมพู หมายเลข สิบแปด ณเดชน์ คูกิมิยะ และหมายเลข สามสิบแปด พ่อทองเอก มาริโอ เมาเลอร์
ใจเย็นๆพวกเธอ อย่าเพิ่งทุ่มใจเชียร์สีชมพูจนหมดใจ ตราบใดที่ยังไม่รู้รายชื่อสีเขียวของฉัน เราจะมาเริ่มจากประตูป๊อกโคสวิตค่ะ กองหลังของเรา หมายเลขเก้าเพื่อนคันนิน และหมายเลขสี่สิบเอ็ดบอมคันนิน หมายเลขสิบห้าซันรังสิ ยังไม่หมดสำหรับกองหลังหมายเลขแปดสิบแปดลุยสกัดค่ะ เอาล่ะพวกเธอนั่นแค่กองหลังกองกลางอยากให้พวกเธอสูดลมหายใจเข้าให้ลึกๆก่อนจะพบกับหมายเลขเก้าน้องนายนภัส และ ชาวส้มๆทั้งหลายพร้อมหรือยังกับหมายเลขสิบแปดโปบ-ธนวรรธน์ และคนนี้พวกเธอจะ ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับหมายเลขยี่สิบเจ็ดบอยบังกา ส่วนคนต่อไปพวกเธอไม่ต้องกรี๊ดก็ได้ขอให้คิมเบอร์รี่และฉันกรี๊ดเขาสองคนก็พอ หมายเลขสิบเก้ามาปาริน ออกขอโทษ
ไม่เข้าข้าง
ออกอาจจะมากเกินไป ออกขอโทษ และเราจะก้าวขึ้นสู่กองหน้าของเราศูนย์หน้าหมายเลข ยี่สิบสี่ ปอนณัฐวุฒิสกิจใจ และอีกคนหนึ่งค่ะพวกเธอค่ะ ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับหมายเลข ห้าสิบห้า อาเล็กธีรเดชค่ะ
และอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผู้จัดการทีมสีชมพูในปีนี้จอห์นนี่แอนโฟเน่
ส่วนผู้จัดการทีมสีเขียวของเรา พี่อาวิบาลลีรัตนขจร เอาละค่ะ เมื่อนักกีฬาพร้อมแล้ว คณะกรรมการพร้อมแล้ว ผู้จัดการพร้อมแล้ว และคนเชียร์พร้อมแล้ว ก็เล่นกันสักทีเถอะค่ะ
ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย
พี่คะเวลาที่เหลือพี่พากคนเดียวได้ไหมตะกี้หนูกรี๊ดมาจนหนูไม่มีเสียงแล้วอะไม่ไหวแล้ว
เราต้องช่วยกันครับ
อ๋อโอเค
ทีมสีชมพูจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ
ถ้า